งำงำงำอันนี้อร่อยมาก พี่รับลองไปกินดูนะอ้าวอ้าวอย่ามาแย่งนะ อ้าวอย่ามาแย่งนะ
แล้วถ้วยพ่อมีให้ตั้ง3 4 5ถ้วย แล้วคือไม่กิน คือต้องไปแย่งกินอันเดียวกันเหรอคิดดู
นั่นสินะ คงเป็นเพราะว่า ได้อยู่ใกล้ชิดโอเลี้ยงหรือเปล่า งำงำกินต่อแล้ว โอ้ยมาจับอีกแล้ว อย่ามาแย่งอีกนะ พี่โอลาฟ
เสียง
ชอบเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
หากินเลยลูก
เจ้ามาแย่งกินตลอดเลย อย่าให้รู้ว่าชอบนะ นี่เราสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ขนาดจะนอนแล้วก็ยังมีคนมานอนข้างๆ